ออกไปนะ
โจ๊กเกอร์เราเอาอาหารไปให้โจ๊กเกอร์นะครับ
ไง ครับ
ปิดประตูปิดประตู
มีคนอยากได้
โจ๊กเกอร์ I have food for you.
อัปเดต
It's a very เอ้าแม่มันเสียชีวิตหรอบ่ โจ๊กเกอร์ขนม โอแมนอาหารเมส very good นี่ กินไหม ลุกขึ้น stand up please
ยู่หนละยู่หนละ
ลองซีมึงดูแซ่บบ่เอามาหนาคือยาย่าแท้ อะไรติดขาโจ๊กเกอร์ขาเปื่อยบ่
เร็ว
อ่ะดูอ่ะ
เอากลับมาอีกแล้วบ่
จับมันไว้
อันเดียวขาเปื่อย กินแม่โจ๊กเกอร์มันคือรอแต่มื้อนี้
หมูยอกัด
หากินแล้วอ้าว <laughs> ยาโสอีก
ตีมาเลย
แหม
ไปกวนเพื่อน
ต้องให้ยาย่าให้กินมั้ง อายาย่าให้ลูกชายกินหน่อยอ่ะไม่รัก
เอาเงินไหนเพื่อนจะได้ลิ้นชัก ยาเนี่ย
โอ้ผมก็มีนมมิลค์กินทำไม
เพิ่นกินนมสองกล่องเหรอก็เลยเสยอยู่
อัปเดตอัปเดต
อ๋อคือยาโสแท้ เรียกอะไรกินเนาะโอ้ยสุดเลยตัวเนาะ
อัปเดตอัปเดต
มันอิ่มอยู่น้องนี่
กินอยู่บ่ให้มันนอนเล่นก่อน
อะไรมีอยู่มั้งครับ
โจ๊กเกอร์
อาบแดดกันเหรอ อะไรลูก ทำไม
โจ๊กเกอร์อิ่มแล้ว โจ๊กเกอร์กินนมแล้ว
นอนอาบแดดอุ้ยเดินกันเก่งแล้ว
ไฮโซแต่ว่าได้กินนมแต่ว่าโจ๊กเกอร์กินได้เดี๋ยว
หนาวไหม
อ๋อเป็นนมสคูนี่เอง
ขึ้นมาข้างบนผ้าเร็วเย็น
ได้กินนมโรงเรียนทำไม <laughs> ย่า
จะออกไปเดินเล่นเหรอ
เอามาหาโจ๊กสเกอร์ปะ
เออ เดี๋ยวพี่ออกมา
เพื่อนไปสีขาวบ่อ๋อไปเกี้ยวขาวบ่รัก
ไปดูน้องกันเหรอมาเฝ้าน้องกันเหรอลูก น้ำแข็งหน้าน้ำแข็ง
อะไร ไอ้หยัง
แก
ไอ้หยังอ๋อง ไม่ได้ชื่ออ๋อง ไอ้หยัง no ไม่ได้ชื่ออ๋อง อ๋องอ๋อง no ชาคิด
อาบแดดกันครับ ครับ
ไอ้หยังลูก
สามตัวครับ
ไอ้หยัง I know
อัปเดตอัปเดต
หาโจ๊กเกอร์ปะ
อัปเดตอัปเดต
ก็ได้ไม่หยัง
อัปเดตอัปเดต นี่ครับ
ชาคิดอย่างชาคิด ชาคิด ชาคิด บ่ให้ออกมามัน
26 6 เดือนครับ
no no
อ่ะอ่ะอ่ะ